สวัสดีครับ กลับมาพบกันใหม่ ไป
แอนอย่าตามตูดพ่อ
มีภารกิจครับ พา ลูกคนเล็กครับน้องปาโลมาไปหาหมอ ไม่สบายครับเป็นไข้หวัด ไปตามมาเลยครับ วันนี้มีตากล้องถือให้ครับ ไหนตากล้องถ่ายตากล้องหน่อยดิ นี่ครับตากล้อง พี่ยูฟ่าครับ เดี๋ยวนี้ลูก ใจเย็นใจเย็น อ่ะ เชิญไป พักเลย เดี๋ยวถ่ายต่อไปต่อ ไปหรือ อ้าว ไปครับไป พาลูกชายคนเล็ก ไปหาหมอกัน ไม่รู้วันนี้เปิดป่ะนะอนามัยอ่ะ เหมือนจะปิดนะมันหยุดยาวครับ ก็เดี๋ยว ไปกันแล้วกันเป็นหวัดครับ น่ะคือทัดคือทัดอ่ะถ่ายน้องนี่น่ะ อุ้ยเหยียบอะไรวะ กึกเลยอ่ะ ไหวไหมครับที่ปาโลมา ไหวครับ ไหวครับไหวครับไปหาหมอครับ ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะหมอ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องพ่อยูฟ่าห้าห้าห้า Channel ด้วยนะครับ ยูฟ่าไม่ฝากช่องเลยโลก
ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องยูฟ่าห้าห้าด้วยนะครับ
นี่ครับตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่แล้วครับ ช่องยูฟ่า
ตอนนี้ไม่ได้เช็คช่องไม่รู้
ไม่ได้ดูครับ ก็หลักๆก็จะมีพ่อกดให้ลูกลูกกดให้พ่อนี่นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยกันทำมาหากินไปนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ ที่ผมลงในคลิปในช่องนะครับแล้วก็ในเพจบริการเนี่ย ก็จะประมาณอย่างนี้แหละครับ มันก็จะเป็น ผมบ้าง ผมก็ลูกบ้างนะครับ เมียยังไม่อยากออกสื่อครับ รอ ประสบความสำเร็จก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเมียมาออกสื่อเนาะ เพราะว่าตอนนี้เขาดูถูกไปเยอะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับเพราะว่า <coughs> ตอนนี้ในเพจผมอะ มีคนติดตาม สี่สิบเก้า คนแล้วนะครับ จะห้าสิบแล้ว นะครับ ห้าสิบก็ครึ่งร้อย ผมตั้งเป้าไว้ ให้ได้สักร้อยคนเนี่ยนะครับ คนติดตาม ก็จะดีใจมากนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามเพจผมนะครับ ทั้ง สี่สิบเก้า คนนะครับ ไม่รู้อะไรโดนใจนะครับ ให้ติดตาม นะครับ สงสารหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ รู้ว่ากดไปอย่างนั้นแหละนะครับ แต่ก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับ ที่ติดตามกันมานะครับ ก็ ตอนแรกผมว่าจะไม่ทำต่อแล้วนะ เพจเนี่ย นะครับ กับช่อง YouTube เนี่ย คือเปิดแล้วก็เปิดเลยอ่ะ กะ กะจะไม่ส่ง ไม่ ไม่ส่งคลิปต่อแล้ว แต่พอดี นึกขึ้นมาได้นะครับว่า เราลงทุนทำไปขนาดนั้นแล้วนะครับ ทำต่อมันก็ไม่เสียหายใช่ไหม เพราะผมว่ามันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะ ดีกว่าเอาเวลาไป กินเหล้า เล่นการพนันอย่างเงี้ยครับ ไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ย ผมว่าอย่างเงี้ยมันดีกว่านะ โอเคกว่า แล้วก็ผมมี เน็ตไอดอลคนนึงนะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ แกอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ก็คือพี่จอนนี่ นะครับ มือปราบอินดี้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะครับ ให้กลับมาทำคลิปต่อนะครับ ก็คือผมศรัทธาในตัวพี่เขานะครับ ดูคลิปที่พี่เขาทำนะครับ ดูซีรีส์ที่พี่เขาทำไว้ที่ช่องพี่เขาเนี่ยนะครับ ผมก็เลยกลับมาทำนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย